สวัสดีครับนะครับ ก็พบกันอีกนะครับ สำหรับ การเรียนหมากฮอสพื้นฐานกับเซียนเก้านะครับ ก็มาดึกหน่อยนะครับ เพราะว่า มีปัญหากับ memory นะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวเต็มนะครับนะ อัปเดตตลอดโปรแกรมนะครับ อัพจน เมมเครื่องเต็มนะครับ ก็ลบโปรแกรมไปบางส่วนนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ ไม่รู้คลิปนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอัดก่อนหน้านี้ 3-4 รอบแล้วมันไม่ได้นะครับ มันเต็ม สำหรับนี้จะคลิปนี้จะเป็นตอนที่ 4สำหรับ การรับหมากมาตรฐานด้วย 3 ตัวเรียงนะครับ ใน 3 ตอนที่แล้วนะครับ ก็พูดถึง แยกสำคัญนะครับ ก็คือรูปนี้นะครับรูปนี้นะแล้วก็ 1 2 3 นะครับนะตั้งแต่เสมอง่ายไปจนถึง การที่ดำพยายามบิดรูปสู้นะครับนะก็ เสมอได้หมดนะครับนะถ้าดำพลาดก็แพ้นะครับนะ โอเคนะครับ พอมาในคลิปนี้นะครับ ผมจะพูดถึง การเดินมาตรฐานอีกแบบหนึ่งนะครับนะ ก็ เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็คือในจังหวะนี้นะครับ เขาไม่แลกเข้ามานะครับ จุดประสงค์ก็เพื่อ ดูท่าทีของเรานะครับนะ ว่าถ้าเขาขึ้นเต็มรูปเนี่ยนะ ฝั่งเราเนี่ย รู้ไหมจะเดินตัวผิดพลาดไหมนะครับ ก็แนะนำว่า ก็เดินเบี้ยขวานะ ไปตำแหน่งข้างกระดานเหมือนเดิมนะครับ เพราะหากเขาต่อมานะครับต่อเข้ามา เห็นไหมครับว่า เข้ารูปได้เหมือนเดิมนะครับเข้ารูปได้เหมือนเดิม แต่ถ้านะครับนะ เขาต่อนะครับ แล้วก็กินไปด้านข้างนะมันจะเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับนะ อ๋อต้อง เรียนให้ทราบก่อนนะครับว่าจังหวะนี้นะครับพอไปริมกระดานเนี่ย มาตรฐานต้องต่อต้องแลกต้องปัดอะไรสักอย่างเพราะว่าโดนเจาะตรงนี้ไม่ได้นะครับ เป็นจุดอ่อนจุด สำคัญของมาตรฐานก็คือโดนเจาะตรงนี้นะครับ เขาก็แลกนะครับ แล้วก็กินมาด้านนี้นะครับ ก็เป็นรูปที่เล่นกันได้ มาตรฐาน ไม่ได้ติดรูปแพ้นะครับไม่ได้ติดรูปแพ้นะครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่แพ้นะครับนะ เพียงแต่ว่าจากตรงนี้นะครับ ฝั่ง3ตัวเรียงเนี่ย จะเล่นยังไงนะครับ ผมก็จะแนะตัวง่ายๆที่ได้ผลที่สุดนะครับ ก็คือการเดินตัวนี้นะครับ สำคัญยังไงนะครับ ก็ดูนะครับ ฝั่งดำที่เป็นมาตรฐานเนี่ยนะ พอขยับตัวนี้ตัวเดียวนะครับนะเดินได้ ตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นจะเป็น จุดแพ้หมดนะครับจุดแพ้หมด ซึ่ง ผมจะ แสดงให้ดูนะครับ จุดแรกนะครับ ยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็ให้ทิ้งร่มไปนะครับ ครับ เป็นฮอสนะครับ อู้เบียร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็กินยาวๆนะครับ หมาก4ต่อ5นะครับ เดี๋ยวแสดงการไล่นิดนึงนะครับนะเผื่อ น้องๆเด็กๆนะ สำหรับพวก ผู้ใหญ่แล้วก็คงไม่พลาดนะครับ กินนะครับ พอเขาหลบนะก็มาไล่นะครับ ไล่ทางนี้ดีกว่านะครับนะ อันนี้ระวังนะครับไปจับนี้ไม่ได้นะครับเขา แลกตรงนี้นะครับเราเสียฮอตนะจาก น่าจะชนะกลายเป็นแพ้นะครับนะ เพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับ ให้จับตรงนี้นะครับนะ ก็อาจจะแลกตรงนี้นะครับแล้วก็ไป อันนี้เราก็ไปธรรมดานะครับ เส้นตัวนู้นเส้นก็ได้นะครับ ไปนะครับ อันนี้ก็ไปนะครับ อันนี้ก็แลกทิ้งไปเลยครับเพราะว่าตัวมากกว่านะครับ อย่าให้เป็นปัญหานะครับ ตัดไปทีละตัวถ้าได้เปรียบจำนวนตัวนะครับ โอเคครับ อันนี้คือจุดที่1ผมขอย้อนไป การขึ้นรูปนิดนึงนะครับนะเพราะว่ายังเป็น คลิปใหม่ๆอยู่นะครับนะการขึ้นรูปอาจจะ ยัง งงๆสำหรับบางท่านนะครับ ครับ เสียบเข้าไปเป็น3ตัวเรียงนะครับนะ หรือขึ้นอย่างนี้ก่อนก็ได้นะฝั่งนั้นนะครับแล้วก็ค่อยเต็มรูปนะครับ อันนี้เราก็ลงไปเตรียมเจาะนะครับถ้าเขาไม่แลก เขา แลกมาแต่ว่า ปัดไปข้างกระดานนะครับ แต้มนี้นะครับไม่ได้แพ้ครับ นะครับตะกี้ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้แล้วนะครับ ก็จะแสดงตำแหน่งไหนตัวนี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ให้ตั้งรอนะครับตั้งรอเพราะว่า ถ้าเขาขึ้นมาอย่างนี้นะครับ3ต่อได้ใช่ไหมครับ3ต่อได้นะครับเห็นเนาะ นะครับ หรือขึ้นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ3ต่อได้เหมือนกันนะครับไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็คือการ แลก3นะครับ เสีย2ตัวกิน3ตัวได้กำไร1ตัวนะครับ หรือแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ ให้ทิ้งร่มไปครับนะครับ นะครับวางตัวนี้นะครับกระโดดไป นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เถียงไม่ได้นะครับ หมากเท่านะครับมีฮอตด้วย ผ่านไป2จุดนะครับผ่านไป2จุด มาดูจุดที่3จุดที่3ตัวไหนตัวนี้ตัวนี้ก็ให้ขึ้นเบี้ยตัวนี้ไปเลยนะครับ พอขึ้นมาตรงนั้นเราก็ เจาะไปนะครับแล้วก็ไล่นะครับนะเขาอาจจะสวนถ้าสวนก็กินตัวนี้นะครับ แล้วก็รีบไปนะ เข้าฮอต นะครับนะ เข้ากินก็ นะ แลกเลยไหม นะปิดก็ได้นะครับนะปิดก็ได้นะครับ ตัวนี้ลง ตัวนี้ลงก็ไล่ซะก่อนก็ได้นะครับไล่ซะก่อน หลบมารอตรงนี้ก็ได้นะครับเผื่อตัวนี้ขึ้นก็จะได้เปิดนะครับ ได้ใช่ไหมครับได้ใช่ไหม ดูใหม่นะครับ คืนนี้นะ เส้นนะครับ สมมุติหลบไปก่อน คนละตัว อันนี้เราก็กันตัวนี้ไว้นะครับจริงๆไม่กันก็ได้แต่ว่า อย่างนี้เล่นง่ายกว่านะครับ เขาจะได้ไม่ต้องมาเส้นให้วุ่นวายนะครับ จังหวะต่อไปก็เขาเดิน เราก็เข้าฮอตไปนะครับ สมมุติเขาเส้นนะครับ แล้วก็ไปอันนี้ก็ให้ไปเลยครับ3ตัว นะครับ ไงก็เอาอยู่นะครับกลับเป็นตัว V อยู่แล้วนะครับ ครับ นะครับนะ ดูหลายๆแบบ เส้น เข้าไป อันนี้จับไล่เลยก็ได้นะครับ ไล่กินไล่กินนะครับ หรือจับรอก็ได้ครับ เพราะถ้ามาอย่างนี้เราก็ทิ้งร่มได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนั้นก็กักเป็นตัว V เหมือนเดิมครับ ก็ผ่านไป3จุดนะครับ มาดูจุดที่4จุดที่4ตัวไหนตัวนี้ตัวนี้ก็ตั้งครับนะเพราะมาอย่างนี้3ต่อนะครับมาอย่างนี้3ต่อ คืนนี้ อันนี้ก็เดินขึ้นไปเลยไม่ต้องกลัวเขาเข้ากินฟรีนะครับ ถ้ากินเราก็สวนตัวนี้นะครับ กินไหนก็ช่างนะครับ เราอัดตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้จะมาบีบเอาตรงนี้นะครับ เราก็ตัดทิ้งซะ นะครับ สีเท่ากันนี่ไม่มีปัญหาครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะเหลือตัวเดียวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ สำหรับในคลิปหน้านะครับ ผมก็จะนำเสนอนะครับ การเดินตัวนี้ซึ่งเป็นตัวที่ถูกตัวเดียวนะครับ ตัวที่ถูกตัวเดียว อ๋อยัง ขออภัยครับยังมีอีกตัว ยังพูดไม่หมดตะกี้โทษทีไม่ใช่มีอีกตัว นะครับอันนี้ไม่เข้า นะครับ เดินตัวนี้นะครับ เราก็อัดเข้าไปนะครับ เข้ามาก็แลก นะ ก็หมดพอดีนะครับนะตัวนี้ไม่มาอยู่แล้ว มันโดนนะครับ แหมตะกี้นึกว่าจบแล้วนะครับ ขออภัย ไม่ละเอียด คือแยกตรงเนี้ยนะก็อยากให้ฝึกนะครับหลังจากดูคลิปนี้ก็ฝึกนะเดินเท่าไหร่ละ4แบบตะกี้นะครับ4แบบตะกี้นะครับ อันนี้ก็จะหมดธรรมดานะครับ หมดธรรมดา ไม่มีอะไรนะครับ ก็อยากให้ฝึกนะครับ รูปนี้นะครับ ดูคลิปแล้วก็ต่อยอดความรู้กันเอานะครับแพ้หมดเลยแพ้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 นะครับตัวที่ถูกตัวเดียวก็คือตัวนี้ นะครับซึ่ง ผมจะนำเสนอในคลิปหน้านะครับรวมทั้งปลายกระดานเสมอง่ายๆสัก 2-3 แบบนะครับ ไว้เอาตัวรอดนะครับไว้เอาตัวรอดนะครับ เราเป็นมือใหม่เราต้อง เล่นง่ายนะครับให้เขาเล่นยากเองนะครับ โอเคนะคลิปก็ โชคดีที่ บันทึกได้นะครับนะ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ กระดานเป็นร้านน้องชายผมนะครับ เขาก็ เคยเป็นแชมป์เยาวชนนะครับโตขึ้นก็ทำเกี่ยวกับ หมากฮอสนะครับนะใครอยากได้กระดานสวยๆก็นะ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ สำหรับตำราผมส่งให้แล้วทุกท่านนะครับ ก็ ขอบคุณครับขอบคุณครับ